สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟ จากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะ วันนี้ข่าวตามตารางค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อเช้านะคะ เวลา 8 โมงครึ่งนะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข CPI นะคะ หรือว่า Customer Price Index ตัวนี้ก็จะเป็นดัชนีที่วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าจากมุมมองผู้บริโภคนะคะ ประกาศตัวเลข CPI จากประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คาดการไว้ที่อยู่ 0.7% นะคะ แต่ว่าตัวเลขคาดการณ์ก็ออกมาค่อนข้างสูงนะคะ 0.8% นะคะ แต่ว่าเช้านี้ตัว ออสเตรเลียดอลลาร์นะคะ ก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นค่า Trimmed Mean CPI นะคะ ก็จะเป็น ตัวเลข CPI เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัด สินค้าที่มีความผันผวนสูงประมาณ 30% นะคะออกไปนะคะ อันนี้ก็จะประกาศเป็นรายไตรมาสเนาะ ก็คาดการไว้ที่ 0.5 ก็ประกาศมาตรงกับคาดการณ์นะคะ 0.5% นะคะ ส่วนเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะเป็นการประกาศตัวเลข CPI เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าจะมาจากประเทศแคนาดานะคะ จะเป็น CPI อันนี้เป็นเดือนต่อเดือนนะคะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ 0.4% นะคะ คาดการณ์ว่าจะลดต่ำลงกว่าเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวของแคนาดาเนี่ยเขาก็ยังมีการแยกตัวเลขที่ประกาศออกมาด้วยนะคะ อย่างเช่น Common CPI เนี่ยจะเป็น ค่าตัวเลข CPI ทั่วๆไปนะคะ ส่วน Median CPI นะคะจะเป็นค่ามาตรฐานค่ามัธยฐานของ CPI นะคะ แล้วก็ Trimmed เนี่ยก็เป็นค่าที่ตัดแต่งออกมาก็คือตัดตัวสินค้าที่มีความผันผวนสูงนะคะออกไปประมาณ 40%นั่นเองนะคะ ก็ ตัว CPI ของแคนาดาเนี่ยก็ประกาศมาค่อนข้างละเอียดเนาะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะจะเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดน้ำมันนะคะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลข Crude Oil Inventory นะคะ หรือว่าตัวเลขน้ำมันดิบคงคลังนะคะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ติดลบ 2.6 ล้านนะคะ ก็ อันนี้ก็คือข่าวโดยรวมของวันนี้นะคะ แต่ว่าข่าวสำคัญเลยก็คือจะเป็นเวลาตี 1นะคะ เราจะนับว่าเป็นวันพฤหัสก็ได้นะ จะมีการประชุม FOMC นั่นเองนะคะ ประชุมตอนตี 1แล้วก็เวลาตี 1 ครึ่งนะคะ จะมีการแถลงการต่อสื่อมวลชนด้วยนะคะ อันนี้คือถือว่าข่าวสำคัญนะสำหรับวันนี้ใครที่เทรดดอลลาร์นะคะ ก็ถ้าอยากจะลดความผันผวนลงอาจจะแนะนำให้ลดหลอตลงนะคะ ลดหลอตในแต่ละออเดอร์ลงนะคะ หรือว่าอาจจะปิดไปก่อนก็ได้ก่อนที่ข่าวจะประกาศนะคะ เพราะว่าข่าวเนี่ยจะประกาศประมาณเวลาตี 1เนาะ ทีนี้มิวก็เอาคาดการณ์มาให้ดูนะ อันนี้จะเป็นบทวิเคราะห์ของคุณเคที่เหรียญนะคะ เขาก็บอกว่า Fed Preview นะคะ two five letter word that could make or break dollar นะคะ ก็โดยสรุปนะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เชื่อว่าคำแถลงของ FOMC ประจำเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีภัยคุกคามจากไวรัสเดลต้าเนาะที่แพร่ระบาดที่อเมริกาในขณะนี้นะคะ แต่ว่าพวกข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆของอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ผู้กำหนดนโยบายส่วนใหญ่เนี่ยก็ว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่เงินเฟ้อชั่วคราวนะคะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยสามารถรอจนถึงการประชุมสัมมนาที่แจ็คสันโฮได้นะคะ ซึ่งการประชุมที่แจ็คสันโฮเนี่ยจะมีที่ อาจจะมีเดือนสิงหาแล้วก็หรือว่าเดือนกันยาด้วยนะคะเพื่อดูว่าความไม่แน่นอนเหล่านี้จะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจหรือไม่แล้วค่อยพิจารณาอีกทีนะคะทีนี้ที่เขาบอกว่า two five letter word เนี่ยที่อาจจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือผันผวน ครั้งใหญ่นะคะคำแรกเลยก็คือคำว่าเดลต้านั่นเองนะคะคำว่าเดลต้าทีนี้ก็หมายถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าขณะนี้นะคะถ้าเฟดเนี่ยมีการพูดถึงนะคะแล้วแสดงความกังวลเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์ได้นะคะเพราะว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็ทำให้ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจอเมริกาในขณะนี้อาจจะชะลอตัวได้นะคะเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะคะอีกคำนึงนะคะที่คุณเคที่เหลียนเขาบอกมาก็คือคำว่า taper นะคะหรือว่า QE tapering นั่นเองนะคะก็คือการปรับลดวงเงินที่ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการ QE นะคะก็ถ้าสมมติเฟดมีการเกริ่นมีการพูดถึงนะคะก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนนะคะครั้งยิ่งใหญ่ในสกุลเงินดอลลาร์ในเวลาตี 1บ้านเราวันนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือโดยสรุปเนาะจริงๆเขาก็มีถึงสกุลเงินอื่นๆด้วยนะคะก็แต่ว่ามิวก็อ่านไปในข่าวตามตารางแล้วนะคะว่าวันนี้มี CPI ของ ออสเตรเลียซึ่งประกาศไปแล้วอีกตัวหนึ่งของแคนาดานะคะประกาศ1 ทุ่มครึ่งเนาะและอีกข่าวสุดท้ายนะคะที่มิวหามานะคะจะเป็นเรื่องของ CDC นะคะก็บอกว่า ตอนนี้เขาก็ออกประกาศนะคะว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ2โดสแล้วเนี่ยจะให้กลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยอีกครั้งเมื่ออยู่ในอาคารนะคะเพราะว่า ตอนนี้ CDC หรือว่า CDC หรือว่าศูนย์ควบคุมและก็การป้องกันโรคของสหรัฐเนี่ยเขาเริ่มแสดงความกังวลนะคะเพราะว่าผู้ติดเชื้อจาก ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเริ่มเพิ่มสูงมากขึ้นนะคะแล้วก็กังวลด้วยว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยบางทีเขาติดเชื้อแต่เขาไม่มีอาการนะคะอาจจะมีการแพร่ไวรัสไปสู่ผู้อื่นได้แต่ว่ายังเข้าใจว่าสามารถเอาไปแพร่เชื้อได้ต่ำอยู่นะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องดูตัวเลขต่อไปด้วยนะคะแล้วก็เรายังไม่แน่ใจถึงประสิทธิภาพวัคซีนนะคะว่าสามารถป้องกันสายพันธุ์กลายพันธุ์อย่างเดลต้านี้ได้หรือเปล่านะคะสำหรับข่าวที่มิวหามาก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็ข่าวอื่นๆแล้วก็การวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเคขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับก็สำหรับข่าวของผมก็จะเป็น ข่าวอ้างอิงจากเมื่อวานนะครับก็คือบริษัท Apple นั่นเองนะครับสรุปผลประกอบการไตรมาสที่3ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับปรากฏว่ายอดรวมขายนะครับเพิ่มขึ้น 36% นะครับแล้วก็ปันผลนะต่อหุ้นนะครับจากที่เขาคาดการณ์ว่า 1.01 ดอลลาร์ต่อ1หุ้นใช่ไหมครับเขาประกาศออกมาแล้วนะครับว่าอยู่ที่นะกำไรต่อหุ้นนะอยู่ที่ 1.3 ดอลลาร์นะครับซึ่งสูงกว่าที่ประมาณการไว้นะครับ อันนี้ก็ใครที่ซื้อไว้เมื่อวานนะยินดีด้วยนะครับได้รับปันผลเพิ่มขึ้นครับผม ครับเรามาดูในส่วนของกราฟกันนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมให้ มุมมองนะครับเกี่ยวกับปอนด์ไปนะคิดว่าปอนด์น่าจะขึ้นต่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมบอกให้ buy ตรงนี้เนาะแล้วก็ stop loss สั้นๆตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า เมื่อวานนะใครที่เทรด buy จริงๆนะครับก็โดน stop loss ไปก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีดาบ2แถวๆนี้นะหรือว่าไม่มีดาบ2หลังจากที่ราคาขึ้นมา test อีกรอบนะครับก็จะเสียนะก็จะสูญเสียโดน stop loss ไปนะครับก็จะเสียเงินเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ราคาปอนด์นะครับปอนด์ขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าดูในหน้า time frame 4 ชั่วโมงตรงนี้นะครับจะมีตัว แนวต้านอยู่นะครับ 1.3909 โดยประมาณครับจะเป็น trend line นะ time frame 4 ชั่วโมงกับ Fibonacci 50% นะครับ อยู่คู่กันนะอยู่คู่กันใกล้ๆกันอีกประมาณ 20 pip นะ20 pip 30 pip นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วมีแนวโน้มที่จะกลับตัวลดลงนะเพราะว่าวันนี้ตอนตี 1มี FOMC ออกมา อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับก็จะส่งผลส่งความผันผวนกับตลาดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับหวังว่าวันนี้นะให้ราคาขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปก่อนเสร็จแล้วนะพอตี 1นะ FOMC มาแล้วปั๊บก็ตบร่วงลงมาเหมือนเดิมนะอันนี้คือคาดการณ์นะคาดการณ์แล้วคาดหวังไว้ด้วยนะครับว่าราคาน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ Dollar Index ครับ Time Frame Day ปรับตัวลดลงมา3วันแล้วนะคิดว่าราคาน่าจะสามารถปรับตัวลดลงไปต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่สกุลเงินปอนด์นะครับอาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับแล้วเราต้องดูอีกทีนะการที่มันปรับตัวลดลงมาหลังจากที่เจอแนวต้านแล้วอาจจะเป็นแค่การพักตัวเพื่อขึ้นไปต่อนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีนะเราสามารถ short ได้แต่ต้อง short แล้วรีบปิดเก็บกำไรกลับมานะครับ UCAD เมื่อวานนะครับ UCAD เมื่อวานมองว่าราคาน่าจะสามารถร่วงลงไปต่อได้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือ สุดท้ายแล้วราคาเป็น sideway up ขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าให้มองตอนนี้คือคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับเป็น expanding triangle นะครับ ตรงนี้เนาะ มันจะค่อยๆขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็น sideway up ขึ้นไปด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัว UCAD ยังคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะ short ณจังหวะนี้ครับเราจะโดน stop loss แล้วราคาจะขึ้นทำ high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้น ตัว UCAD นั้นแนะนำว่าให้รอดูก่อนถ้าเกิดว่าราคามัน หรือว่าตลาดมันแรงมากๆมีความผันผวนมากๆนะครับแล้วราคามันร่วงลงมาต่ำกว่า 1.2525 ได้นะครับ 1.2525 นะครับต่ำกว่า low เดิมนะครับถ้าเกิดว่ามันลงมาต่ำกว่าตรงนี้ได้นะให้ค่อยพิจารณาที่จะเปิด short นะครับ ตรงนี้นะ ไม่งั้นนี่อันตรายครับ เพราะว่าเมื่อวานถ้าเกิดว่าเราเทรดจริงๆนะ เราเทรด ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาโดนแนวต้านแล้วเราเทรด กลับลงไปนะ แล้วเราไม่รีบปิดนะครับ ในช่วงเวลาประมาณทุ่มถึง2ทุ่มนะครับ ก็จะถูกราคาตีกลับขึ้นมา แล้วก็อาจจะโดน stop loss ไปแล้วก็ได้นะเกิดใครคิดว่าจะถือยาว แล้วคิดว่าการพักตัวนี้เป็นการพักตัวที่จะลงต่อนะครับ ก็ 2 ตัวนี้ฝากไว้มัน ตัวอื่นเป็น sideway ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่กล้าที่จะให้คำแนะนำนะ เพราะว่าถ้าให้คำแนะนำในการเทรดเป็น sideway ไปแล้วราคามันเบรกในวันนี้ซึ่งมีข่าวผันผวนค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็จะทำให้ทุกคนอ่ะลังเลหรือว่า มีความลังเล มีความเทรดที่ มีจังหวะการเทรดที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วหรือว่าถ้าเกิดจะฟันธงว่าให้กด breakout ไปเลยแล้วราคาไม่เบรกเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลเสียนะต่อ mental ของเราเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือปอนด์นะครับ ตัวแรกนะครับ UCAD นะยังอยู่ในสภาวะการพักตัวแคบๆอยู่ เพราะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะระเบิดไปด้านใดด้านหนึ่งอยู่นะครับ แต่ตัวอื่นเนี่ยเป็นการพักตัวเป็น sideway ที่ค่อนข้างจะวงกว้างนะครับนี่ยูโรเทดอลลาร์ก็ sideway วงกว้างนะยังไม่เลือกทางไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ทองคำก็เหมือนกันนะครับ ทองคำเนี่ยเหมือนเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนว่าจะเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วพักหนึ่งอาจจะร่วงกลับลงมาที่เดิมก็ได้นะครับ การวิ่งแบบนี้นะครับ การวิ่งแบบนี้เหมาะกับการเทรดแบบสวนเทรนด์มากๆนะครับ พอราคาขึ้นไปพักหนึ่งนะเราเทรดสวนกลับลงมานะครับ ก็จะสามารถทำกำไรได้ ก็ต้องระวังนะระวังจังหวะที่ราคามันกระชากไปทางใดทางหนึ่งเป็น breakout ขึ้นมานั่นเองนะครับ มี 2 ตัวนะครับที่ฝากไว้วันนี้นะครับ GU กับ UCAD นะครับนี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ